สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้มาอัปเดตนะฮะ <laughs> เมื่อคืนฝนตกแรงเหลือเกิน ช้างก็หลุดนะครับ นี่ฮะ พื้นที่อยู่แฉะไปหมดเลย ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับท่านผู้ชมหน้าหน้าหน้าฝนเนาะ อันนี้ผมมาอัปเดตนะฮะ ยังอยู่ดีกินดีอยู่นะครับ แต่พื้นที่อาจจะแฉะหน่อยนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูเชือกอื่นๆนะฮะสองเชือกแล้ว นี่ฮะ เดี๋ยวไปดูเชือกอื่นๆนะครับ ก็อยู่พื้นที่ติดกันนะครับ อันนี้เป็นที่ของลุงนะครับ ขอยืมเลี้ยงช้างชั่วคราวก่อน นี่ก็ พังถุงเงินนะครับ ตั้ม นี่ฮะ ฮะ ไม่กินก็ไม่ต้องให้กินก็ให้อย่างอื่นกินสิ นี่ฮะพังถุงเงินนะครับ เอาอยู่กับลุงต้อมแป๊บนึงเดี๋ยวป้าถ่ายวิดีโอแป๊บเดียว ลุงต้อม จุงเลนอยู่ข้างนอก นี่ฮะ ก็กินดีอ่ะ กินดีอยู่นะครับ กินดี ทุกๆเชือกฮะเดี๋ยวไปดูเจ้าตัวเล็กกันนะครับว่า ทำอะไรอยู่โอ้ เจ้าตัวเล็กฮะมีอ่างส่วนตัวนะครับมีอ่างส่วนตัว ก็แฉะหน่อยนะครับแต่ว่าพื้นตรงนี้โชคดีฮะที่เอาทรายมาลงให้ นี่ฮะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วไปไหนนอนกลางวันนะลูกนอนอิ่มๆ กลางคืนเมื่อคืนก็ เล่นทั้งคืนเลยครับ นี่ <laughs> ซนที่สุดฮะนู่นฮะ <laughs> เริ่มรู้จักงัดคอกแล้วนะครับ ครับ ไปใส่ โมโม โมมาตรงนี้ออกเลยโม ไปดูแล้ว ไม่ท่วม น้ำน้ำไม่ท่วม โมโยน โยนไปทางนู้นให้หน่อย นี่ฮะพื้นที่ก็จะ แฉะหน่อย <laughs> แฉะไม่แฉะรองเท้าไม่ใส่ครับเอาไว้ถือใช่ไหมพี่โม <laughs> พี่โมบอกว่ารองเท้าหนักเกือบสองกิโลครับ เพราะว่า ขี้ดินฮะขี้ดิน นี่ดูที่น้องถุงทองอะแฉะมากเมื่อคืนก็พี่ต้อมก็ย้ายทั้งคืนเลย เมื่อคืนก็ขอมามัดตรงนี้โอเคไม่ว่ากัน ก็เราต้องวิเคราะห์ วิเคราะห์แต่ละวันแต่ละคืนครับว่าพื้นที่ตรงนี้ มัดได้ไหม ทำอะไรได้ไหม ก็เป็นช่วงเวลาพักเบรก พักเบรกอาหารเที่ยงนะฮะโอ้โห ไอตัวนี้มันเก่งไงโชคดีมันได้ไออะไรนะ ลูกมัน กินเยอะนะครับท่านผู้ชมดู มอมแมมฮะเหมือนกับช้างป่า โอ้โห มันน่ารักจริงฮะเมื่อวานวิ่งเล่นกับ พลายป่องนะครับ ห้าขวบนะฮะเริ่มอ้วนเริ่ม ใหญ่ฮะ โตเร็วนะครับช้างวัยนี้โตเร็วก็ สิ่งที่ ควรระมัดระวังก็เรื่องไวรัสนะฮะไวรัส อี เอช วี กับ อี อี เอช วี นะครับก็เป็นไวรัสตัวเดียวกันแต่ มันเป็นประเภทที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ฮะ ส่วนพี่ป๋องของเรานะครับพี่ป๋องของเรา นี่ฮะก็กินอร่อยนะฮะกินอร่อย เป็นช้างงายาวฮะเชือกนี้ไม่เป็นห่วงการอยู่นะฮะเพราะว่า พื้นที่อยู่ก็ อยู่ตรงในโรงครับ เนี่ย กินเก่งนะครับท่านผู้ชมกินเก่งมาก พี่ป๋องมาอยู่นี่อ้วนขึ้นนะฮะอ้วนขึ้น รู้สึกว่าอ้วนขึ้น นี่งายาวโค้งเลยทีเดียว น่าจะยาวกว่าเอกสิทธิ์สักสิบเซนหรือว่าข้างละห้าเซนนะฮะเพราะว่าข้างหนึ่งยาว ยาวกว่าข้างหนึ่งนะครับของพี่ป๋องงายาวไม่เท่ากันนะฮะข้างซ้ายรู้สึกว่าสั้นกว่าข้างขวานะครับ โอเค เนี่ยพื้นที่อยู่ครับโดยรอบท่านผู้ชม อ้าว ตะกี้เห็นถือรองเท้า ตอนนี้ใส่ได้แล้ว นี่ฮะ
โคมาขุดออกแล้วเมื่อกี้
เจ้าตัวเล็กของเรา เออ ผมก็ซื้อดินมาเทแล้วฮะเทตรงนี้ฮะ หนึ่งลำ สองลำ ตรงนี้อีกสองลำฮะ ก็เดี๋ยวค่อยปรับปรุงไปเพราะว่า ช้างมา เขาเรียกว่าไงอ่ะ มัน มาแบบฉุกเฉินนะครับท่านผู้ชมไม่ได้เตรียมการอะไรไว้ เล่นน้ำโชว์หน่อยเนี่ยมีอ่างส่วนตัวแล้ว โอ้ยมาแล้ว เล่นน้ำหน่อยเร็วเล่นน้ำ โอเค โอ้โอ้ดูดึงมือไปเล่นด้วย โอเคเดี๋ยวแป๊บนึง อืมน่ารักครับ โอ้โห อวดจะมั่ม เป็นช้างที่สมบูรณ์นะครับค่อนข้างจะสมบูรณ์ สมบูรณ์มากๆฮะนี่ฮะ เป็นช้างที่ ปลอดภัยหายห่วง โอเค เดี๋ยวไปดูถุงเงินอีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อคืนพี่ต้อมบอกว่า ไม่นอนเลยครับเล่นทั้งคืนเลย ฝนตก ฝนตกจนถึงประมาณ ประมาณตีหนึ่งตีสองฮะแล้วก็มันแฉะแกก็ไม่ยอมนอนฮะแกเล่นทั้งคืนเลยหรือว่าเป็นห่วง น้องน้ำหอมก็ไม่รู้นะครับ นี่ กินอร่อยฮะกินอร่อยอยู่ ถ้าช้าง ไม่ได้นอนแล้วช้างไม่กินนะครับ ต้อง ต้องรีบ แก้ไขสถานการณ์นะครับเพราะว่า ถ้าช้างไม่ได้นอนมากๆช้างก็จะป่วยง่ายนะครับ เหมือนคนเราฮะไม่ได้พักผ่อนเพียงพอ พวก ก็จะป่วย ป่วยง่ายครับไม่สบายง่ายเป็นไข้ง่ายช้างก็มีไข้นะครับท่านผู้ชม ก็จะดูตัวอุ่นๆร้อนๆใช้คำว่าร้อนแล้วก็ซึมๆนะครับ แล้วก็ เราต้องดูพฤติกรรมฮะถ้าเขายัง กระพริบหูแกว่งหางอยู่อย่างเงี้ยฮะโอเคนะ ทุกเชือกฮะดูแปลงลำให้สังเกตนะครับ นี่ฮะ หูก็กระพริบหางก็ แกว่งไปแกว่งมานะฮะ เขายังไม่ซึมนะครับนู่นไง เจ้าตัวเล็กโอเค สุขภาพดีฮะ เดี๋ยวไปปิดท้ายด้วยสองเชือก อยู่นั่นด้านนอกบ้านนะครับเพราะว่า พื้นที่มันไม่พอฮะ นี่ยืมพื้นที่ลุงอยู่ ที่ ลุงผมเอง แต่ก่อนก็เคยเลี้ยงช้างฮะทุกวันนี้ก็วางมือไปละ มันไม่มีพื้นที่เลี้ยงช้างครับจะลำบากหน่อย เนี่ยสองเชือกนี้ เมื่อคืนนงรักหลุดนะครับ พังนงรักหลุด ฝนตกฮะกลัวฝน โอเคสุขภาพโอเคนะครับ นี่ฮะ กินได้ หูกระพริบหางแกว่งไปแกว่งมา ตัวขยับได้ โอเคฮะเราก็จะเช็คอย่างนี้ทุกๆวันนะครับยิ่ง พายุอย่างนี้เข้ายิ่ง อากาศไม่ปกติอากาศแปรปรวนนะฮะยิ่งต้องเป็นห่วงนะครับ ถ้าว่า อยู่กลางฤดูกาลอย่างเช่นกลางฤดูกลางฝนกลาง ฤดู ตรงกลางเขาเรียกว่าฤดูกลางฝนอย่างเงี้ย ช้างก็ปรับสภาพได้แล้วก็ไม่เป็นห่วงแต่ช่วงที่ไปถ่ายเปลี่ยนอากาศ เราต้องเป็นห่วงฮะเราต้องดูแลอย่างใกล้ชิด โอเคนะครับท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามารับชมเรา ก็อย่าลืมกดไลค์กดนั่นโยนทิ้งทำไม กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่องควานแสบ Channel ด้วยนะครับเป็นการทำคลิปแบบบ้านๆ ไม่มีคอนเทนต์อะไรเลยฮะเป็นการอัปเดตตัวเองเป็นการลง story ชีวิต นะ ก็ไปติดตามกันนะครับ ควานช้างแต่ละคนที่เกิดมานะฮะ ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ